สวัสดีครับแพทริกจากช่อง Easy ไอ ที นะครับ วันนี้ก็กลับมากับคลิปการสร้างกราฟอีกแล้วนะครับ โดยหัวข้อในวันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการสร้างกราฟที่สามารถไฮไลท์ช่วงข้อมูลที่เราต้องการได้นะครับ รวมถึงตัวกราฟหลักของเราจะเป็นกราฟเส้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับตัวการไฮไลท์ได้ตามที่เราต้องการนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะทำในลักษณะนี้ยังไงนะครับ ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมได้ก๊อปข้อมูลดิบออกมาแล้วนะครับ โดยข้อมูลดิบของผมจะมีอยู่ สอง คอลัมน์ คือคอลัมน์ B และคอลัมน์ C นะครับ คอลัมน์ B จะเป็นคอลัมน์ปี และคอลัมน์ C จะเป็นคอลัมน์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index ซึ่งคือดัชนีตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเวลาในในด้านซ้ายที่ผมเอามาก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยสิ่งที่ผมต้องการไฮไลท์คือเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ผมอยากที่จะไฮไลท์ว่าช่วงนั้นเนี่ยหุ้นมันตกหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยเอาตัวอย่างมา สาม วิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือ Subprime Crisis Trade War ยู เอส China แล้วก็โควิด สิบเก้า นะครับ โดยด้านขวาเนี่ยผมจะมีตารางที่มีการทดเอาไว้ว่าโอเค คือช่วงวิกฤตเนี่ยเกิดจากช่วงไหนไปช่วงไหน เพื่อที่จะได้เอาช่วงนั้นเนี่ยมาทำเป็นตัวไฮไลท์พื้นหลังได้นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับให้เรามากำหนดตัวสูตรก่อนนะครับ ว่าช่วงที่เราไฮไลท์เนี่ยจะต้องมีการ set condition แบบไหนบ้างนะครับ ก็คือในช่วงแรกนะครับคือ subprime crisis เนี่ยผมก็จะใช้สูตรนะครับ if ไปแล้วก็เป็น and นะครับ ถ้าเกิดตัว บี สาม นะครับ หรือว่าตัวนี้นะครับ อันนี้ผม fix cell ให้ดอลลาร์ไปอยู่ข้างหน้านะครับ มากกว่าเท่ากับช่วง from ตรงนี้นะครับ ก็คือ subprime crisis ตอนปี สองพันแปด เนี่ย และก็คือ บี สาม เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ fix cell โดยให้ดอลลาร์อยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดน้อยกว่าเท่ากับ ทู นะครับ ปี สองพันสิบ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเข้าสอง condition อันนี้เราวงเล็บปิดไปก่อนนะครับ ถ้าเข้า and สอง condition นี้แล้วเนี่ยให้โชว์เป็นค่า max นะครับ ก็คือเป็นค่าสูงสุดของช่วงข้อมูลตั้งแต่ ซี สาม จนไปถึง ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ทำการล็อกเซลล์ด้วยนะครับ ไฮไลท์สูตรไป แล้วก็ล็อกเซลล์โดยกด เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็วงเล็บปิด จากนั้นเนี่ยถ้าไม่เข้าสอง condition นะครับ ก็ให้ใส่ศูนย์ไป แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แล้วก็ enter แล้วหลังจากนั้นเราก็ลากสูตรลงมานะครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ แสดงว่าผมทำผิด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมลืมอะไร โอเค ผมลืมล็อกเซลล์ ก็คือจริงๆมันต้องล็อกเซลล์ตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ สาม ต้องล็อกเซลล์โดยกด เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็ เค สาม ก็ต้องล็อกเซลล์โดยการกดกด เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็กด enter ไป โอเค ตรงนี้ถูกต้องแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำแบบนี้ทำในลักษณะนี้ไปอีก สอง คอลัมน์ก็คือ Trade War ยู เอส China แล้วก็โควิด สิบเก้า นะครับ โดยการลากไป โอเค พอลากไปปุ๊บ เราจะเห็นว่าตัวเนี่ยมันยัง from to สำหรับตัวคอลัมน์แรกอยู่ ตัวเซลล์แรกอยู่เลยนะครับ ให้เราเลื่อนมาเป็นตัว period ที่ สอง นะครับ แล้วก็กด enter ไป หลังจากนั้นเราก็กดลากลงมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ทำแบบเดียวกันสำหรับ period ที่ สาม โควิด สิบเก้า นะครับ ดับเบิลคลิกไปแล้วก็เลื่อนสุดลงมานะครับ enter แล้วก็ลากลงไปนะครับ ครับ ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาสร้างกราฟนะครับ โดยการลากคลุมข้อมูลตั้งแต่ บี สอง จนถึง เอฟ ยี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้ไปกดที่ insert นะครับ แล้วก็มากดที่ recommended chart แล้วก็เลือกอันนี้ได้เลยนะครับ กดโอเคไป จากนั้นเนี่ยจะได้กราฟหน้าตาลักษณะนี้มา หลังจากนั้นให้ไปกดที่ change chart type นะครับ แล้วก็ให้ไปเลือกที่ combo เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นตัวตัวนี้นะครับ Line with markers ส่วนตัว Subprime Crisis เนี่ยโอเค คือให้มันเป็น cluster cluster column ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับ Trade War และ โควิด สิบเก้า ก็ให้เปลี่ยนเป็น cluster column เหมือนกันนะครับ ก็คืออันแรกของตัวคอลัมน์นี้ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ จากนั้นกราฟเนี่ยจะได้หน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมากดที่ตรงกราฟคอลัมน์ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกไป มันจะขึ้น format data series ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยให้ไปกดที่ series option แล้วก็ลาก series overlap ไปสุดด้านขวาเลยนะครับ ส่วน gap width เนี่ยให้ลากสุดด้านซ้ายนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีแท่งข้อมูล สาม แท่งแล้ว ซึ่งแสดงถึงตัวที่เราไฮไลท์ ตัวที่เราอยากไฮไลท์ทั้ง สาม ตัวนะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยผมก็อาจจะมาเปลี่ยนสีนะครับ เพราะจะให้มันสวยงามมากขึ้น สำหรับการเปลี่ยนสีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาดับเบิลคลิกที่ตัวแท็บตัวนี้นะครับ มันจะเด้งตัว format legend entry เข้ามา หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆไปดูกรอบตรงคำว่า fill นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ ผมอยากเปลี่ยนเป็นสีชมพู อ่าแล้วก็ทำแบบนี้ไปกับตัว Trade War อีกนะครับ ดับเบิลคลิกไป แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสี ผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวดีกว่า แล้วก็โควิดก็เหมือนกัน ทำแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม โอเค หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราได้กราฟที่หน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ครับ จากนั้นนะครับเราก็อาจจะมีการปรับตัวความสวยงามของเส้นนะครับ กราฟเส้นเนี่ย เราก็ดับเบิลคลิกตรงกราฟเส้นไปนะครับ มันจะขึ้น format data series ขึ้นมา แล้วตรงเนี้ยมันก็จะขึ้น line แล้วก็ marker มานะครับ เราก็เอา marker เนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ โดยการไปกดที่ marker marker option แล้วกดที่ built in นะครับ เปลี่ยนไซส์จาก ห้า อาจจะเป็น เจ็ด ก็ได้ แล้วก็เราอยากที่จะ ให้ข้างในเนี่ยมันเป็นสีขาวนะครับ ก็ มากดที่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วก็มากดที่ marker นะครับ ตัว fill and line แล้วก็ marker นะครับ เราก็จะเห็นว่า fill ตรงเนี้ยมันตั้งเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว โอเค หลังจากนั้นเนี่ยกรอบผมอยากได้กรอบเหมือนกัน อยากได้กรอบเป็นสีน้ำเงิน ก็เป็น solid line นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน โดยที่ผมอยากจะให้ความหนาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ก็กำหนดตรง width เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า พี ที ไป ครับ เราก็จะได้หน้าตาลักษณะนี้มาแล้ว ก็จะเห็นว่าเริ่มมีความสวยงามมากขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยผมไม่ต้องการเส้นด้านหลังนะครับ ก็ลบออกไป จากนั้นนะครับ ตรงแกนด้านบนเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยสวยนะครับ ผมคิดว่ามันมันมันมี space เหลือค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยดับเบิลคลิกไป แล้วก็มันขึ้น format axis มานะครับ แล้วก็มากดที่ axis option กดที่ axis option อีกทีหนึ่ง แล้วเปลี่ยน maximum จาก หกพัน เนี่ยเป็น ห้าพัน เพื่อที่ว่า scale มันจะได้มีการปรับเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดมีข้อมูลใหม่เข้ามาเติมเนี่ยอาจจะต้องไป reset ไอ ตัว scale ตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยกราฟมันอาจจะไปทะลุหรือว่าไม่สมเหตุสมผลได้นะครับสำหรับตัวแกนแกน y แกนตั้งนะครับ ครับแล้วก็สำหรับแกน x แกนนอนเนี่ยแกนแกนปีเนี่ยผมก็ดับเบิลคลิกมานะครับ แล้วก็มากดที่ labels ตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันถี่ไป ผมอยากที่จะ ลด interval หรือช่วงให้มันไม่ถี่เท่านี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนจาก automatic เป็น specify interval unit เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น สอง นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวข้างล่างเนี่ย ความถี่มันก็จะลดลงแหละ ดังนั้นกราฟมันก็จะออกมาดูสวยงามมากขึ้นนะครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นผมอาจจะมีการปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ ปรับแต่งตัวฟอนต์อาจจะ ใส่สีเข้ม อ่าไม่ใช่ใส่สีเข้ม ใส่ตัวหนานะครับ แล้วก็อาจจะมีการที่จะเน้นตัวเส้นขอบ แกน x แกน y นะครับ แกนนอนแกนตั้งเนี่ย ก็ดับเบิลคลิกไป แล้วก็ มากดที่ตัว fill and line นะครับ solid line แล้วก็เพิ่มความหนาจะเป็น หนึ่งจุดห้า ผมชอบสีเทาๆ ก็เลือกสีเทาไป เช่นเดียวกับแกน y หรือแกนตั้งนะครับ ก็ดับเบิลคลิกไป แล้วก็กด fill and line แล้วก็ผมก็ดูตรงช่อง line เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็นสีเทา width เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะอาจจะใส่ชื่ออะไรไปก็ได้นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index แค่นี้เราก็จะได้กราฟในลักษณะนี้มาแล้ว ทีนี้เราลองเปลี่ยนช่วงดูนะครับว่าช่วงไฮไลท์จะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ก็ถ้าเกิดผมเปลี่ยนตัว Trade War เนี่ยให้มันเกิดแค่ปีเดียวปี สองพันสิบแปด จนถึง สองพันสิบแปด เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่าสีเขียวก็จะลดลงนะครับมันก็จะไฮไลท์เฉพาะตัวปี สองพันสิบแปด ถ้าโควิดลดลงเหมือนกันปีเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด มันก็จะลดลงนะครับ ส่วน Subprime Crisis ถ้าผมบอกอยากที่จะเพิ่มเนี่ยก็จะเป็นสองถึง สองพันสิบสี่ จาก สองพันสิบ ก็จะเห็นว่าแท็บปรากฏขยายใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็เพื่อนๆก็จะได้กราฟในลักษณะนี้ไปแล้วนะครับ ครับก็จบไปกับคลิปในวันนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด subscribe ให้ช่อง Easy ไอ ที เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปแบบนี้ในอนาคตนะครับ วันนี้แพทริกจากช่อง Easy ไอ ที ก็ขอลาไปณที่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ